แท็กแท็กเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปตรงนี้นะ เดี๋ยวกูให้กูขับกูขับไหมหรือใครขับ เอาไง
พี่นนท์ขับแล้ว
โอเคพี่ขับก็ได้
เย่
มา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 
ไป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  เดี๋ยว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 
มีคนอยากตาย <laughs> เฮ้ยสตาร์ทรถผีมาเลยแท็กเร็วขึ้นยัง เปิดประตูเปิดประตูเปิดประตูสวยงาม
แล้ว เอ้าแล้วกูลงทำไม
อ่ะ มาเก็บของเหรอ่ะเก็บลงแล้วเก็บเลยก็ได้ แท็กผีเข้าหลัง
We could use a fuel resupply around now.
ไม่เป็นไรกูจัดการให้นี่แน่
แต่ทำไมตัวพี่แจ็คเด้งอย่างนั้น
<laughs> ออฟโรดออฟโรดรถมันเด้งดินมันขรุขระ
บักแดด
ไอ้เหี้ยสะบัดหายไปข้างล่าง
เออ พุงข้าวโพด
<laughs> เพื่อนรักถล่มทุ่งข้าวโพด
ได้อ๋อ
Ew!
อืม
ลงนานี่หว่า
I heard what you said to Keisha back there. I didn't know you felt that way about Lily.
เหิน ไป
อุ้ย
อุ้ยเกือบติดโอ้โห
She gave me a chance when the rest of the world had given up on me. I take that pretty seriously.
กดแล้ว
เออเลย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 
อ๋อ
เฮ้ยข้างข้างข้างหน้าเป็นโรงงานอะไรสักอย่างแป๊บแป๊บเดี๋ยวขอส่องก่อนขอส่องก่อน ขึ้นมาขึ้นมาให้หมดเลยก็ได้ปลอดภัยข้างล่างไม่ปลอดภัย ขึ้นมาอยู่ชั้นสองก็ได้ถ้าอึดอัด อือหืออือหือ ได้ยินเสียงการสู้รบ เฮ้ยอ๋อมีโรงน้ำอยู่ข้างหลัง หมดแล้วนี่หว่าเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เช็คก่อน โอ้อ๋อมันเป็น survey point
อันนี้ชื่ออะไรอะไปไหนกันเนาะ
ข้างหน้ามันคืออะไรอ่ะทำไมมันไม่มีบอกว่ามันคืออะไร มันยึดไม่ได้อ่ะมันคืออะไรไม่รู้อ่ะ มันคือโรงอะไรวะ
So, is that it?
เนี่ยอ๋อ
We come out, fix a radio, and we're done?
อ๋อ โรงคอนเทนเนอร์ร้าง
Uh-uh. Something else is going on in this valley. I don't know why, but I'm sure that Santos isn't telling us the whole story.
ว่า โรงงาน
But he's like Lily's friend. Why would he lie to us?
Ain't that just the question of the day?
Supply run คืออะไรอ่ะ มี quest ว่ะมี quest ว่ะ วิ่งของวิ่งของ
ส่งยา
เอาแท็กขับเว้ยไปแท็ก
เอา เหี้ยเนี่ย
<laughs> ข้างบนข้างบนข้างบน
กูไม่ขับ
เอ้า มันมันประท้วงงั้นนะเพื่อนขับเองก็ได้วะ เมืองมันหลอนจังวะเมื่อไหร่มันจะเช้าวะมันมืดนานเกินไปด้วย
เครื่องเครื่อง
Got a feral over there.
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยแฟลเลอร์ เตรียมตัวนะมันตามแน่เลยรอยิงเลย ตามไหมตามไหม
ตามตาม
มาแล้วมาเห็นเห็นได้แล้ว
โอ้ยเหี้ย น่ากลัวว่ะเฮ้ย
กี่ตัววะ
เฮ้ยแต่มันวิ่งวนเสาอะ
I better start looking around. This could take a while.
เฮ้ย
บักเปล่า
เออ
บักเปล่ามาแล้วแท็กไม่บักไม่บัก
Time to reload.
ไหนวะ
เฮ้ย
กระสุนหมดไอ้เหี้ย
โอ้
Now go for the head!
มันจะมันจะ โอเคสวย
Oh, yeah.
เดี๋ยวขอรีบทำ quest ก่อนแล้วกัน
ปืนเหลือสองนัด
Damn it.
เฮ้ยมากันมากันหน่อย ข้างในมีของข้างในมีของ
เฮ้ยมันมาแล้ว
That was my last shot.
ชิบหายละ เต็มว่ะ ของเต็มว่ะ มันคืออะไรอ่ะ
เอา เข้าทางไหนเนี่ย
อีกอีกมันมีอีกฝั่งหนึ่งอะนาว
อ๋อเห็นแล้ว เฮ้ยมีของอยู่ดีจังเลย
ยึดแล้วไม่ได้อะไรเลยไม่แจ้ง
ตู้เย็น
Thank goodness, something we can use.
เด้
จริงดิ
Well, not nothing.
ไม่นี่ฮะ
painkiller ใช้ทำอะไรนะ
ผงกัญชาอีกแล้ว
ไอ้บ้าเอ้ย painkiller เอาไว้มันเป็นยาแก้ปวดปะเอาไว้เพิ่มเนี่ยเพิ่มเลือดเก็บให้หน่อยเก็บให้หน่อย
อ่าอะไรอะอันนี้อะไรพาร์ทปืนเหรอ
ไม่รู้อะ มันให้มา loot ของอะไรสัก อย่าง
At least it's not nothing.
อ๋อหาน้ำมัน มีใครกระเป๋าว่างอยู่ไหมแบกเพิ่มได้อยู่ปะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
มี
อ่านี่นี่ <coughs> เดี๋ยวต้องต้องแบกน้ำมันมึงดูตรงแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวได้แบ่ง
อ่ะอ่ะกดไปแล้วอ๋อ
นี่อ๋อนี่มีนี่ด้วยอะ พยาบาล
I can't carry that much.
ไหนดีวะ
แป๊บนึงนะหาก่อน
เฮ้ยเฮ้ยมันเอามันเอาเพื่อนกลับได้นี่หว่า เอาไหมเอาเอาตัวเพื่อนกลับปะ
เออกลับมาเดินว่าเกะกะนี่ หว่า
Till next time.
โอเค ไปเลย
เฮ้ยมันว้าไปเหรอ
ไม่รู้ว่าเดี๋ยววิ่งไปเฮ้ยจะเช้าแล้ว เวลาของเรามาถึงแล้ว
เฮ้ยมันวิ่งไปว่ะ
เออว่าให้วิ่งไปไม่เป็นไรประตูเปิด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 ประตู
วันเดอริ่งอยู่
จำเส้นทางได้อยู่นิดนึง จำไม่ได้แล้ว ดูกัน โอเค วิ่งลงไปเลยจะเจอถนนใหญ่ นี่ไงถนนใหญ่เจอแล้ว เขาเรียกว่าระยะทางกระจัดกระจาย
อืม
เฮ้ยเฮ้ยตัวอ้วนไอ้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 อ้วนเก็บอ้วนก่อน ไป
เอา วัด
เฮ้ยเฮ้ย
<laughs>
โอ้แหลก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  โอ้โหบาเล่อีกแล้ว
เฮ้ยมันกระโดดหลบด้วยนะ
เฮ้ยทำไมตัว โหดๆมันอยู่อย่างนี้เยอะจังวะ เอาไอ้นี่ เพิ่งวิ่งมาถึงอะ
We have empty space in here that's just going to waste.
มันเพิ่งวิ่งมาถึง
มันผ่านพวกนั้นไม่ได้ไงวะ
มันวิ่งตามเรามาว่าไอ้ตัวเหี้ยนะ
นั่นดิ ดูก่อนขอดูก่อน เฮ้ยมัน
เฮ้ย เฮ้ยมันมา
เดี๋ยวเดี๋ยวกูยิงหัวเดี๋ยวกูยิงหัวกูยิงหัวให้ ไม่พลาด ไม่ตายว่ะหัวนั้นยังไม่ตายว่ะ
Aim for its head.
โอเคตายแล้ว อ้วนไหนอ้วนไหน อ้วนนอนทำไม ไปไปเข้าบ้านเก็บของ
I'm almost starting to think life's worth living.
หวุดหวิดเลยว่ะ
มีปิดประตูด้วย
โอเค อะไรวะเนี่ย Scrap of C อะไรวะ Circle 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 Circuitry คืออะไรวะ เฮ้ยมันให้อัพมันให้อัพนี่แล้วอะ อัพ Repair Depot อะ
ให้สร้างแล้วอ่ะ
อืมแต่ว่ามันต้องหาของอะ Scrap of Security อะไรสักอย่างเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีป่าวะเดี๋ยวโยนให้ ดู
You been well?
มันเป็นเหมือนอะไรพังๆสักอย่างนี่นี่นี่มีอยู่สามอัน
เศษปืนเหรอ
เนี่ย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 อันเนี้ยเนี่ยเนี่ยมีป่ะมีป่ะ มีป่ะดูชื่อดิ
เฮ้ย มีดิ
ชิบหายโยนแล้วเอาขึ้นไม่ได้เวรละ
อะไรอ่ะ
This load is quite heavy.
ไม่น่าโยนตรงนี้เลยอะโยนแล้วออกไม่ได้อะเวรละ ของกูไปแล้วหนึ่งอัน
มันคืออะไรอ่ะ
มันใช้กี่อันวะ
I'm not sure I've lived anywhere as big as this place.
เนี่ยเนี่ย โยนให้ หน่อยเด็ก
มันคืออะไรอ่ะอันนั้น
มันต้องเอาไปอัพของอะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีมีซอมบี้มาเพื่อนยิง
นี่ไงหยิบได้แล้ว เอาไว้ตรงไหนอ่ะ
เอาโยนมาให้หน่อยดิพี่ต้องเอาไปอัพ
เอ้ยเดี๋ยวโยนผิดอัน อืม
อ่ะเนี่ย
สวยงามมาก
I just know it's lying around here somewhere.
เอาอีก ป่ะหนูมี อยู่อ่ะ
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ได้ละ
Time to get to work on some quality weapons.
โอเคนี่ไงอัพปืนได้แล้ว
Just don't ask me where I learned how to do this.
เฮ้ยสร้างปืนได้เว้ย แต่กูสร้างปืนได้เพื่อน
อยากได้ silencer
มันไม่มันมันไม่มีวะของกูไม่มีวะ แป๊บนึงนะ
มีอะไรนะ
เออเก็บเสียง silencer เก็บเสียง
ครับนะ
ไอ้ไอ้ที่ไอ้ที่ไอ้ที่เราใส่ ใส่ไปเราถอดออกได้ป่าวะ
ใส่ไปถอดออกได้ไหม
เออ
ได้เอ้ยได้เปล่าวะ เหมือนต้องเอามาแทนปะหรือว่าถอดออกได้วะ
ไม่รู้ว่า
แต่แป๊บนึงนะขอดูก่อนนี่ก็ใส่ไปเหมือนกัน เฮ้ยได้ได้กด C กด C
ที่ที่
เปล่าวะ ไม่เห็นได้เลย
ซีมันรีแพร์
อ้าวเหรอ เออว่ะ
Hey there.
เดี๋ยวนะ เขาบอกว่า change shop เนี่ย order คืออะไร
อ๋อตัวตัวทีตัวที
ตัวทีเหรอ
เออ
โอเคต้อง ต้องกดใส่ก่อนแล้วกดทีเหรอ
ใช่ที่เราใส่
โอเคสวย มาเอ็มสี่เก็บเสียงแล้ว
We have empty space in here that's just going to waste.
อ๋อ
เออก็ยิงกันมันเลย
นี่เราเพลินในการค้ากระสุนกันมากเลยนะ ว่ากดผิดชิปหาย มันมีอะไรต้องใช้ไฟฟ้าบ้างวะเนี่ย เดี๋ยวนะ ฟู้ดกูก็มีแล้วนี่หว่า กูเอาฟู้ดมาเพิ่มทำไมเนี่ย
ผมว่าใส่ใส่มัตเตอร์เอใส่ปอกว่ายิงโคตรนิ่งเลย
บอกอะไรวะ
ปอกรถเล่นดิ
อ๋อ อันนี้คืออะไรอะ ได้อะไรมาเพิ่มอะน้ำปะ ไม่ใช่ดิ
น้ำปลาเชง
เพื่ออะไรแตกเพื่ออะไรเอามาเพื่อ
น้ำปลาเชงอะ รู้จักเหรอ
<laughs>
ครับ ไปเดี๋ยวเราไปไหนต่อดีวะ
อย่าโกหกตัวเองสิว่าไม่รู้จัก
How's it going?
มันอยากยึดโรงไฟฟ้าโรงน้ำมากเลยเพื่อนเอ้ย แต่ไม่รู้แม่งอยู่ตรงไหนอะ
หาดิเฮ้ย
อะไรวะ
ตัวอะไรอะ
Screamer เหรอ ใช่ Screamer
เออตัว อ้วนๆอ่ะ
หึไหน
เนี่ยเดินอยู่เนี่ย
ยิงดิ
เฮ้ยจังกะน็อตเปล่าวะ
มึงอยู่ไหนเนี่ย
นี่หลังคา
หลังคาใหญ่เหรอ
ใช่ จังกะน็อต
ไหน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 
ใช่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  นี่นี่เดินอยู่นี่
เฮ้ยเออใช่ว่ะลุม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 
เอาเลยเหรอ
I'm not sure I've lived anywhere as big as this place.
เฮ้ยกระสุนไม่พอนะเว้ย อ๋อเฮ้ยมันวิ่งว่ะ
เฮ้ยเอียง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 เหรอ อีกรอบหนึ่งมันตายแล้ว
ไม่ตายว่ะ
I'm heading out. Be back soon.
ไหนวะ
ล้มล้มยิงหัวยิงหัวนะ เรียบร้อยล่วง
ตอบอะไรอะตอบแค่เนี้ย
All I've got is what's left in this mag.
ไอ้ที่เดินมาเล่นเล่น
แตกแตกไอ้เหี้ยมึงขวางทางกูทำไมเนี่ย ไอ้สัตว์เอ้ย อันนี้คืออ๋อ
ไหนเดิน ลงไปดูผลงานหน่อยดิ
แข็งแรงดีเว้ย <laughs> เดี๋ยวนะ ไปไปเปิดแมปตรงไหนดีวะเนี่ย
ได้ ได้เลือดมาสองถุง
โคตรอันตราย อืม เดี๋ยวนะมันเรียกอะไรได้มั่งเนี่ย
อุ้ย ตกใจหมด
Search Material ดูดิต้องการของอะไรบ้างวะของเรา เราจะสร้างอะไรกันบ้างวะเนี่ย สร้างโรงน้ำก่อนก็ได้วะ Base of Wild น้ำธรรมชาติเฮ้ยเดี๋ยวไปลองขยายแมปตรงนู้นดีกว่า มี screamer ตัวหนึ่งด้วย แต่ได้มาที่ resource
อู้หู อู้หู
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวสร้างโรงน้ำก็ได้แล้วเดี๋ยวเราไปหาไฟฟ้าข้างนอกเอา
ไปไหนนะ
เป็น อื้ออื้ออะไรวะ ยิงแม่งได้ไหมเนี่ย
บ้าบอ
โอ้ยยี่อย่างไกลอ่ะกิโล
ไป
สร้าง
เฮ้ยเสียงอะไรวะเสียงอะไรวะ
ไป
คันไหนคันไหน
ดูอ่ะ
คันแดงคันฟ้า
ไปไปคันฟ้ามั่งไป
อ่าก็ได้เติมมันยังอ่ะ
เฮ้ยไอ้
เดี๋ยวละมั้ง
คันแดงท้ายรถยังไม่ได้เอาของลงแล้วเนี่ย
เออของลงก่อนของลงก่อน อยากหยุดเวลาไว้
That's pretty heavy.
อยากหยุดเวลาตอนนี้ไว้จริงๆเลยเชียวที่ฟ้าสว่างไสว
อือหือวิ่งติด
เก็บผิดเก็บผิด
มียูซี่ด้วย
วับป้า อ๋อหมดแล้วเหรอ
ใครยิง
Damn, too loud.
คืออะไรอ่ะอ๋อ product
ลำไทเก๊กเราอยู่นี่เห็นเราไหมเราอยู่นี่
ไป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 คันแดงแหละคันแดงน้ำมันเต็ม
ลูกซองโคตรโหดเลยเฮ้ยไม่ตายอ่ะมันเดินมาแล้ว
เชสไม่ธรรมดา
ขึ้นมา
อ้าว
มาเร็วๆเข้า
แต่
โอ้โห screamer อยู่ข้างหลังค่ายเราเลยอะ
ตรงไหนอ่ะไหน
ทำทำอะไรกันวะเนี่ย
ไม่เห็นมีเลยใช่
ไปจะจัดดีเด็ด
ฮัลโหลเฮ้ย
เฮ้ยน้ำน้ำเฮ้ย
ไปเลยกระจู
รถหรือเรือนั่นแหละ
นับ
พายเรือ
อย่าตบดุนอย่าตบดุน
ไป
ล้อลอยล้อลอยโห ต้องเป็นเกมสิบแปดบวกกันในเกมเนี้ย เลือดสาดกันเชียวเลย
ว่าเกมตลก
สวยงามมาก เออกดผิดกดผิดอันนี้คืออะไรอ่ะฟาร์ม ทำไมมันไปติ๊กตรงนั้นวะ
ไม่รู้ อืมอยู่นี่หาเสียงก็ดี
มาแล้ว
นี่แน่ ฝั่ง วันนี้เราจะทำการเปิดแมปไปทั่วนะฮะ คุณผู้ชม นี่เราไม่ได้คุยกับคุณผู้ชมเลยเนี่ย <laughs> คุยกันเองยับเลย นี่นะ เฮ้ยตรงนี้ซอมบี้น้อยว่ะ เฮ้ย
โธ่
ค่าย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  ค่ายอะไรอ่ะ
ไม่รู้
Emergency อ๋อ
ลงปะ
อ้าวอ้าวไม่ลงไม่ลงเอา เอาไอ้นั่นเป็นไรเขาอ่ะ น้ำเปิดประตู
เหงา เออ
เครื่องบินตกว่ะ เฮ้ยเดี๋ยวไม่ใช่ละ
โอ้โห
perk ว่ะ perk ว่ะไม่ไม่ใช่ของดีแน่ๆโอ้โห ฮัลโหลสวัสดี
มันมันคืออะไรไม่รู้เลย
นั่นน่ะสิ ดูไม่น่าเข้าใกล้เลยเดี๋ยวขออ่านเลย
ทำไม เพลงเปลี่ยนอีกแล้ว
เคิร์ก
ได้ยินเสียงนั่นใช่ไหม
ไปเถอะ <laughs> ไปดีป่านะดูไม่ปลอดภัยเลยเชียว